สวัสดีครับ ที่นี่ร้านดีเจริญยนต์นะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือ 2 สามารถดูราคารายละเอียดของรถแต่ละคันได้ที่หน้า website นะครับ www.dbigbike.com หากจำ website ไม่ได้เข้า Google นะครับ ค้นหาคำว่า Big Bike เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ ท่านจะเจอ website ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับ ร้านเรามี Facebook ค้นหาภาษาไทยว่าดีเจริญยนต์ และมี YouTube Channel นะครับ Channel DBigbike อย่าลืมกดติดตาม Subscribe และอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาสั่นกระดิ่งเนี่ย มันจะมีแจ้งเตือนเข้ามือถือเวลาผมลงคลิปใหม่หรือไลฟ์สดทาง YouTube นะครับ ก็วันนี้ผมมีรถมานำเสนอ คือเจ้าคันนี้ Suzuki GSX S1000 เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเดินดูรอบรถเหมือนเคยนะครับ แล้วก็เอาไปลองวิ่งบนท้องถนนด้วย จะได้เทียบเสียงเอารวมมันอยู่ในคลิปเดียวกันเลยนะครับ อันนี้ผมวอร์มรถรอไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เอาไปลองวิ่งบนท้องถนนเหมือนเคยนะครับ ตัวนี้ท่อเดิมทั้งเส้นนะครับ สังเกตว่าท่อเดิมรู้สึกจะค่อนข้างดังพอใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยของแต่งมีเล็กๆน้อยๆพวกกันล้มนะครับ ส่วนใหญ่เอาว่ารถแทบจะเรียกว่า standard ได้เลยแหละ มีจุดหนึ่งนะครับ ผมนึกว่าเป็นของแต่งนะ แต่ตัวนี้เป็นของติดรถมาเลย คือตัวแฮนด์นะครับ เป็นแฮนด์อ้วนของ Renthal Fat Bar นะครับ ตัวนี้เป็นของประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งเป็นของเดิมติดรถเลย แฮนด์ยี่ห้อนี้ผมเห็นในรถหลายรุ่นชอบเอามาใส่นะครับ เป็นของแต่งที่เขาเป็น after market นะครับ แต่ตัวนี้ติดมาจากโรงงานเลย ซึ่งคนนิยมใส่กันตัวเนี้ย เพราะว่าตัวนี้มันได้ขึ้นชื่อเรื่องของความว่าแฮนด์มันค่อนข้างเหนียวนะครับ แต่มันเบา โดยปกติเนี่ยถ้าในรถส่วนใหญ่เราจะเห็นมักจะเป็นแฮนด์แป๊บนะครับให้ผมเรียกกัน ซึ่งแฮนด์แป๊บเนี่ยบางทีมันให้ตัวได้เยอะนะครับ คือเอาว่ามันไม่ได้แข็งมาก กรณีบางทีเราไปผูกรถเนี่ย บางทีผูกรถขึ้นกระบะ ผูกไม่ดีไปผูกที่ปลายแฮนด์แล้วกดมันลงมาเนี่ย แล้วเราดึงแรงนี่แฮนด์มีงอตามเลยนะครับ แต่ตัวนี้บอกได้เลยว่าเหนียวมากๆ GSX S1000 คันนี้มาพร้อมกับระบบกุญแจ Immobilizer นะครับ หรือกุญแจชิป แต่ส่วนตัวผมว่ามันกุญแจเฉยๆเมื่อเทียบกับพวกฮายาบุสะนะ ดูแล้วเหมือนไม่ค่อยมีอะไร อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเส้นเดิมนะครับ เหมือนเคยชิดขวาขับรถนะครับ สวนขับซะเร็ว ผมละกลัวๆนะพวกนี้นะ บางทีจังหวะเรามองขวาเพื่อจะออกนะ แล้วหันซ้ายมาโป๊ะ สวนมาอย่างแรงเลยเมื่อกี้ ถ้าต่างคนต่างเร็วอาจจะมีกระแทกไหลกันบ้าง เครื่องยนต์ดึงดีใช้ได้เลยนะครับ ขนาดเมื่อกี้ผมว่าผมสับ1ไวแล้วเข้า2แล้วลองเปิดคันเร่งดูนะ กำลังนี่ <laughs> ไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องเปิดคันเร่งเยอะเลยนะครับ กำลังผมว่าทำได้โอเคเลย เจ้า GSX S1000 คันนี้นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง inline นะครับ 999 cc หรือว่า 1000 cc และอีก 1 cc ครบ 1000 นะครับ หลายคนจะบอกว่ามันคือเจ้า Gixxer หรือเจ้าตัว L เนี่ยหรือ GSX R1000 มาถอดเปลือกนะครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวกันแต่ถ้าเกิดดูในสเปคจริงๆอ่ะพื้นฐานบล็อกคือเหมือนจะใช้เครื่องบล็อกเดียวกันนะครับ เพียงแต่ตัวนี้มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของ power range นะครับ เพื่อว่าเหมือนอารมณ์ประมาณว่าปรับให้เหมาะกับ Naked Style ของ Naked Bike นะครับณกำลังและแรงบิดเนี่ยมันจะมาช่วงรอบต่ำกับรอบกลางนะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนตัว GSX R1000 หรือ Gixxer ที่จะมาช่วงรอบกลางหรือปลายนะครับ แต่พื้นฐานเครื่องยนต์จะคล้ายๆกัน ซึ่งจะคนละ feel กับ Kawasaki นะครับ อย่าง ZX10 หรือ Z1000 เนี่ยจะใช้เครื่องยนต์ที่เป็นคนละบล็อกกันเลย ที่จอดนี้ไม่ใช่ลอง Engine Brake นะครับ ผมนี่เซ็งตัวจริงๆ ลืมใส่สายหมวกกันน็อกอีกแล้ว ขอใส่สายแป๊บหนึ่งนะครับ มาพูดต่อเลยแล้วกันนะตัวรถ GSX เนี่ย ถ้าคนจะบอกว่าจะเทียบมวยกับค่ายที่ใกล้เคียง Kawasaki เนี่ยจะเทียบกับ Z1000 นะครับ แต่ถามว่าตัวนี้จุดเด่นที่ผมรู้สึกว่ามันเด่นกว่านะหลักๆนะครับที่ผมเจอนะ คือ 1 เรื่องของระบบ traction control นะครับ ซึ่ง traction control เนี่ย Suzuki GSX S1000 จะมีมาให้เลย แต่ Z1000 ไม่มีนะครับ จะไปมีในตัว Ninja 1000 นะครับ ตัว S1000 เนี่ย ถ้า traction นะสามารถปรับได้ที่ประกับมือฝั่งซ้ายนะครับ มันจะมีโหมด มีเซตเนี่ย และที่หน้าปัดจะเห็นชัดเจนนะครับ ตำแหน่งนี้เนี่ยผมเปิดค่าความ sensitive อยู่ที่ตำแหน่งที่ 1 นะครับ สามารถปรับได้ 3 ระดับ หรือจะปิดทิ้งไปเลยก็ได้ off นะครับ อยู่ที่การใช้งานนะครับ ว่าเราจะเปิดให้มันไวขนาดไหน ท่านั่งและการขับขี่นะครับ มิติรถต้องบอกให้เลยว่าเหมือนขับ Z1000 เลยครับ มันจะมีตัวหนึ่ง Honda นะ ตัว CB 1000 บ้านเราไม่ทำตลาดนะครับ บ้านเราจะทำแค่ตัว CBR 1000 แต่ถามว่ามิติรถถ้าเทียบกับคลาสที่ใกล้เคียงหรือ segment เดียวกันเนี่ย เอาว่ามิติรถมันคือ Z1000 เลยนะครับ แต่จุดที่ต่างนะครับ คือเรื่องของความอ้วนของถัง Z1000 มันจะเป็นอารมณ์ถังเรียวๆใช่ไหมครับ ขาเราจะแบบ หนีบๆหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเจ้า S1000 คันนี้นะครับ อารมณ์มันถังมันจะอ้วนๆนะครับ เวลาเราขี่แล้วรู้สึกจะขากลางๆกว่าหน่อยนะครับ มาดูกันที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นดิจิตอลขาวดำนะครับ ข้างบนเป็นเรื่องของวัดรอบ นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นเรื่องความเร็ว ตำแหน่งบอกเกียร์นะครับ อุณหภูมิความร้อน แล้วก็เลขไมล์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวนาฬิกา ประกับมือฝั่งซ้ายนะครับ นอกจากปรับ traction control แล้วยังสามารถกดดูเรื่องของตัวอัตรากินน้ำมันนะครับ พวก range หรือพวก average ได้นะครับ ตรงนี้นะแถบข้างล่าง เป็น Naked Bike ที่กำลังเหลือจริงๆเลยนะครับ เมื่อกี้วิ่งมันเพลินมายาวเลย ขออนุญาตถอนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าพอเข้าถนนเส้นนี้ที่เป็นถนนคอนกรีตเนี่ยถนนมันไม่ค่อยเรียบนะครับ มันเป็นคลื่น เจ้า GSX เนี่ยจริงๆมันมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ผมลืมพูดไปนะตอนต้นคลิปนะที่ได้บอกว่าตัวนี้มันคือพื้นฐานเครื่องยนต์คล้ายกับเจ้าตัว GSX R1000 นะครับ แต่จริงๆมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ คือเจ้าตัว GSX S1000 นี่แหละ แต่จะมี F ติดท้ายมาด้วยนะครับ มันคือเจ้า S1000 นี่แหละ แต่เป็นใส่เปลือก Full Fairing นะครับ แต่สไตล์รถมันจะไม่ใช่ Naked Bike มันจะเป็น Sport Touring นะครับ ซึ่งจะคล้ายๆกับ Z1000 กับ Ninja 1000 แหละ ซึ่งจะเขาเรียกว่าแฝดคนละฝากันเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันคือ S1000 มาใส่เปลือก วงเลี้ยวกับรถรู้สึกว่าทำได้ง่ายนะครับ แต่ก็สไตล์ Naked แหละครับ Naked Bike มันถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะ control ง่ายแล้วนะครับ ออปชันทั่วไปของเจ้า GSX S1000 คันนี้นะครับ ที่เห็นเตะตาในช่วงหน้าคือโช้คกระบอกทองนะครับ ซึ่งโช้คคนนี้เหมือนอารมณ์รถสปอร์ตเลยคือหัวสามารถปรับ rebound tension แล้วก็สามารถปรับ compression ที่ตัวด้านล่างนะครับ แล้วปั๊มมาพร้อมกับปั๊ม Brembo พร้อมกับระบบ ABS นะครับ แต่ปั๊มหลังยังคงเป็น Nissin อยู่นะครับ อารมณ์คล้ายๆในพวกตัวอย่าง Hayabusa หรือว่า GSX-R ตัว L3 ก็มันจะเป็นปั๊มหน้า Brembo แล้วปั๊มหลังจะเป็น Nissin นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับมอไซค์บิ๊กไบค์ของญี่ปุ่นในค่ายอื่นๆนะครับ สังเกตว่าจะเห็นเป็น Nissin กับโทกิโกะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ที่เห็นเป็นจอดำตัดไปนี่ไม่ใช่อะไรครับ ความสะเพร่าของผมเอง ลืมเคลียร์เมม GoPro ปรากฏ GoPro เมมตัดดับไปก่อน มันตัดจบเลยนะครับ แล้วผมเพิ่งกลับมาที่ร้านเนี่ยเราไม่รู้มาเห็น เอ้าทำไมตัดจบไปปรากฏเมมเต็ม แล้วบวกกันเลยนะ พอกลับร้านปุ๊บ ป้ายทะเบียนหาย ไม่รู้หล่นไปตอนไหนนะครับ ก็เลยอ่ะวิ่งอีกรอบแล้วกัน น่าจะตกแถวๆนี้แหละ พยายามวิ่งให้ไทลายเดิมนะครับ เมื่อกี้วิ่งเส้นไหนบ้าง โอเค ชะลอไปเรื่อยๆแหละ แต่เมื่อกี้มีลองกระแทกคันเร่งดูนะครับ ก็เส้นนี้แหละตัดใหม่นะครับ น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ เดี๋ยวผมจะพยายามดู อันนี้ไง ไม่มีหลายทางก็เลยต้องชิดซ้ายกันบนสะพานนี่แหละ คาเกียร์ไว้นะครับ ตอนนี้บนสะพานมันเป็นขาลงหน้าเทไปข้างหน้าด้วย เสียวจริงๆ โอเค เดี๋ยวขอวิ่งไปเก็บแป๊บหนึ่งนะครับ เลยมาไกลหน่อย อยู่สักกลางถนนเลยจุดอับเลยนะครับเสียวจริงๆเลย มีรถเปล่าวะโอเคนี่แหละใช่เลย แม่หล่นไปตอนไหนนี่ ไอผมก็รีบออกมานะไม่แน่น่าจะใช่เลขนี้แหละตกไว้น่าจะใช่นะ นี่มีเขียนเนี่ย GSX S1000 โชคดีเมื่อกี้ไอเราก็รีบออกมาครับลืมดูด้วยว่าเลขทะเบียนเลขอะไรมาวนเลยขอให้เป็นเจอป้ายทะเบียนก่อน ตูดนี่เปื่อยเลยเดี๋ยวเขาคนอื่นขับผ่านก็จะผิดจะหาว่ารถเป็นรถอินวอยนะครับ อันนี้เป็นกรอบป้ายทะเบียนของร้านเรานะครับ กรอบป้ายเราสั่งทำขึ้นมาเลยเป็นระบบกิฟล็อกนะครับอาจจะบางทีอาจจะใส่ไม่ดีหรือเปล่าเลยหลุด หรือไม่อย่างรถมันอาจจะแรงครับเพราะเมื่อกี้จังหวะนี้แหละผมเมื่อกี้ที่ขับดูค่อนข้างมั่นใจเลยน่าจะตกแถวนี้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมขับเร็ว ที่สุดในคลิปนะครับเมื่อกี้วิ่ง120ได้มั้ง120นี่แหละเร็วสำหรับผมละ <laughs> ใส่ป้ายก่อนนะครับ ตัวป้ายเป็นกิฟล็อกมันก็น่าจะยึดแน่นดีนะครับ เพราะมันจะพอดีเป๊ะของมันเลย นะกลับไปหยอดกาวช่วย หล่อแล้วมีป้าย มีคนจะชอบแซวนะครับบางคนจะมีคนตั้งคำถามเข้ามาใต้กระทู้หรือใต้คลิปนะครับว่าเอ๊ะทำไมบิ๊กไบค์ส่วนใหญ่ไม่ชอบใส่ป้ายทะเบียนหรือชอบซ่อนป้าย แล้วก็จะมีคนมาตอบนะครับอะไรเวลามีก็มีอารมณ์มีคนมาบ้าจี้ตอบตามนะครับบอกอ๋อเนี่ยใส่รถมันเร็วเดี๋ยววิ่งแล้วป้ายหาย ก็เลยไม่ใส่ซะเลย เลยกลายเป็นเอ้า นี่ผมจอดอย่างชิดข้างทางเลยเนี่ยตรงนี้แอบเสียวเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงขาลงของสะพานพอดีแล้วก็รถไม่มีไหลทางเนี่ยไหลทางมีแค่นี้เอง แล้วผมชิดซ้ายแบบสุดชีวิตเลยนะแฮนด์แทบจะไปวางบนแท่นปูนแล้ว แล้วรถเนี่ยบางทีกลัวรถเลนซ้ายมาแล้วเขาวิ่งเร็วนะครับแล้วมันมุมอับด้วยขาลงพอดี รีบขับหนีตรงนี้แล้วกัน สังเกตนี่รอบสองที่ผมมาหาป้ายนี่ ลืมใส่ถุงมือครับรีบไปหน่อยกลัวป้ายหาย จากจุดนี้นะครับผมขออนุญาตตัดกลับไปที่ร้านเลยแล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเดี๋ยวคนจะเบื่อกัน กลับมาที่หน้าร้านแล้วนะครับหน้าร้านเราจะมีป้ายบอกอยู่สีดำโทนเดิมนะครับดีเจริญยนต์ สีดำอักษรทองสนใจถ้าท่านใดอยากเข้ามาดูบิ๊กไบค์เข้ามาดูได้นะครับร้านเราเปิดทุกวัน อยู่ล็อกในนะครับเข้ามาล็อกในใครที่เข้ามาชิดขวาเนี่ยจอดในมุมฝั่งหน้าร้านผมได้บังหน้าร้านผมได้เลยนะครับคนที่เอารถยนต์มา โอเคเดี๋ยวมาลุ้นนะผมนี่ยังขับมาเพิ่งนึกออกนะว่า ขากรอบขามันหักหรือเปล่ามันเลยทำให้ยึดป้ายไม่ดีเดี๋ยวมันจะหล่นหายหรือเปล่า เดี๋ยวมันลุ้นกันนะผมก็เพิ่งนึกออกตอนจะถึงร้านแล้วนี่แหละว่าป้ายยังอยู่มันจะหล่นหายอีกรอบไม่เดี๋ยวต้องวิ่งรอบ3อันนี้ไงยังอยู่โอเคปลอดภัยนะครับ โอเคก็ยังไงวันนี้ขออนุญาตเท่านี้เลยแล้วกันนะครับถูกใจอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์ด้วยขอบคุณที่ติดตามกันขอบคุณครับสวัสดีครับ